แม่มันไปบ่รอดดอก
เนาะ ตั้ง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 นะครับเวทีมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะมื้อนี้อยู่วัดบ้านเก็บงา หมู่ที่สิบ บ้านหนองเหือบ้านเงี้ยวบ้านกลางบ้านเจ้าค้อเนาะ ละแวกใกล้เคียงมื้อแลงเด้อพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ สังกะสีสิ่งปลาไส้เพิ่นว่า งานหลายกว่าหมู่เขาสังกะสีซุม
สิเป็นหยังอีก
ถ้าสังกะสีทีมนี้นี่งานหลายกว่าหมู่ เฒ่าแก่ใหญ่นั่งอยู่นี่
โอ้ย
ห่วย
ราคาบ่ต้องบอกกันเดี๋ยวอะไรจะให้ จะบอกไปโหลด
ไปบอกกันอยู่หน้างาน
บอกกันหน้างานหมด
เออ
ให้ได้น้อยก็
อืม
ใส่ซองขาวให้ก็สาธุไปให้ครูบาถวายไปเลยนี่
เออเออ
เออก็แล้วตัวไม่คิดหยัง
อืม
คนหากินแบบพอเพียงเนาะ
อ่างานด่วนงานเร็ว
บ่เฮามันหากินแบบพอเพียง
มื้อนี้อยู่บ้านเก็บงาพี่น้องครับ
ครึ่งแสนก็ยังให้น้อยเดียวเนาะ
มาเตยประมวลนำกันนำทีมโดยบอสโจยมนินทร์
บางทีจะคำจะบอกนะครู
ถึงอีดี
นะครับน้องสาวลาองค์หญิงเพชร
หาผ่าน
ยังบ่ครบ
บ้านแพง
เงินบ่เลยจังได
ระบบไฟไลติ้งโอ้เต็ม
ที่หนาวอีก
ตอนนั้นตอนนั้นยังว่าพี่น้ำอีกเรื่องหรอโอ้
รถนะเนี่ย
ทีมงานนี่ดีดีๆเลยเนาะ
ช่วงนี้
พี่น้ำอีกเรื่องสุดยอดแล้วว่ะ
บ่ โอ
ก็ล่างตั้งเว้ทีพี่น้องตั้งเวทีพุ่น
โอ้
มือกล้องก็ทุกมุมเนาะ ไฟก็พี่เดียวไฟอยากอย่าบ่
ผิดพลาดไฟหน่อยเดียว
ที่เราไฟหน่อยเดียว
ลำดาบหน่อยเดียวละมันก็หลายเลยเนาะไฟ
มื้อนี้ระบบเสียงซ้อสร้างคือเก่าพี่น้อง
พี่น้ำพี่เดินไฟมาให้เดินนะ
เสียงกลางอเมเจอร์โอ้จอแอลอี
เดินไฟสามสีมาให้มันนะ
ดี
โอ้
แม่นว่าโรบอคอปเนาะ
โอ้จัดอีกสามหมื่นเลยเนาะ
เพิ่นว่าแอมเนี่ยของแอมเนี่ยใจเพิ่นดี
โอ้ถึงแห้งเลยครับ
กวางเนาะลงไปในแม่น้ำนี่เนาะมีบ่ไปได้พาเฮ็ดเถอะบ่มีเด้อ
เออเอ้ยไปไปเองครับ มันใหญ่ก็ใหญ่เนาะ
แต่ที่อื่นเขาบ่เฮ็ดเด้อ
เนาะ
ให้สิบ่าเอาสังกะสีลงไปในแม่น้ำมูลบ้าบ่มีเพิ่นสิบ้า
อืม
จำให้เราพอใจเท่านั้น
อ่า มื้อคืนมื้อคืนเนี่ยนะเล่นอยู่อำเภอ
เขาจ้างเขาไปเสียอะไรเงินเนี่ย
อำเภอหยังนะอยู่อุบลนี่มื้อคืน
ไปบ่ได้ดีปานนี้เนาะเฮ็ดให้เขาบ่ได้ดีปานนี้
ดีเด้ให้ให้ดีเด้
อืม
มื้อคืนเล่นอยู่ไสก่อนนี่สาวเนาะอยู่อุบลนี่เนาะ
ฮะ
อำเภออำเภอหยังวะนาเยียบ่
แม่นบ่
แม่นบ่มื้อคืน อำเภอเขาไลฟ์สดอยู่ นาเยีย มื้อนี้อำเภอเมืองจันทน์ นะครับโอ้ศรีสะเกษแม่นว่าหาดดงนี่นะหมอลำเนาะ
เมื่อคืนเจอคณะสองสามคณะ
โอ้
มื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็รัตนศิลป์อยู่บ้าน
หลายเลยเนาะ หลายเลย
อยู่ไส
ดูน
งานหลายเลยเดี๋ยว
อยู่ไส
ไอ้อบต.ดูนกันทล่ม
โอ้
บรรยากา
หมอลำซิ่งก็เต็มได้
อาปฐมอยู่บ้านหนองคู่
หมอลำซิ่งก็ออมทีบอยู่
หนองคู่อำเภอเมืองศรีเกษ
อา
หมอลำซิ่งออมทีบอยู่หมอลำซิ่ง
อา
อ่าหมอลำซิ่งบ่บ่บ่ทันกล่าวถึงนี่สาวน้อยอยู่เมืองจันทน์
อืม
คนสีกันทุกเกือบทุกหลังคาเรือน
บ้านคู่
ดังแฮงแฮงเด้เอาดูมันกลบเสียงเด้
เอ้ย
บ้านคู่กับเมืองบ้าน
<laughs>
ปฐมบอกหมดเลย
เออบ่ทมดี
โอ้งานใหญ่หลายเดี๋ยวหมดเลย เต็ม
ใครอยู่ย่างซุ่มนี่นะงานหยังอีกอยู่ย่างซุ่มนี่มื้อนั้น
ยังซุมมันนั่น
อืม
งานบุญหยังเขา
แล้วกี้มันยังไม่เห็นเลย บุญเขาก็ใส่บุญเดือนสามหรือบุญ
บุญเดือนสามคนนี่แหละ
บุญบุญกลุ่มเขา
บุญกลุ่มเขาใหญ่คนตี
เขาใหญ่เขา
อยู่วัดบ้านบ่อนนี่นะฮัดเดี๋ยวไปแอมบ่มื้อน่ะ
ไป
ไอ้ไม้เนี่ยนะพระเชลีกับสาวน้อยนะ
อืม
งานนี่นะฟังลูกระเบิดนะ <laughs> โอ้ฟังลูกนิมิต
ไปเก็บทางนั้นก่อนไป
หมดเลย
เอาไปเก็บทางนั้นเลยแล้วเฮาสิรถไปทางนี้
เรียกไปเลย
เออมันเลี้ยวไปเลย
ตั้ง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 สังกะสีป่าชัยสังกะสีสิ่งเอา
เออตั้งตั้งตั้งสังกะสี
ดูรถดำบ่ได้เนาะรถดำสุดยอด
โอ้รถดำ
รถ
หล่อมผู้สิง
รถดำดำขึ้น
น้ำขึ้น
โอ
นี่ไงเพราะว่าแต่สิหน่อยได้อยู่หั่นเนาะมันสิหน่อย
้ งานใหญ่จะใส่รถดำเนาะงานใหญ่
เออ
มันไม่ง่ายหน่อยเนาะออม
เลย
ออมแม่น้ำ ออมวัดบริวารเนาะ
ต้นกมลชัยมื้อแลงเด้เนาะก็มาเด้เนาะ
ปากก็ลง
เว้ยเอาเอาจากนี้ออมวัดปฏิเนาะ
เออ
เฮ็ดผู้ไปเฮ็ดได้เนาะ
ไม่เคยหรอกเขาจ้างฟ้าใส่มันใจถึงอยู่แล้ว
เฮ็ดไปเลย
อืม
ออมออมคักออมแน่โพดเว้ย
แต่วัดบ้านโนนนี่นะปีนี้หับเพิ่นเฮ็ดเองเนาะสังกะสีเนาะ
โอ้วันนั้นโน่นของเสียบุญมาเด้เสียบุญมามีครบวงจรเด้
เฮ็ดไว้ให้วัด
อืม
เสียไปให้วัดในบ้านเรา ไปใส่ในวัดจากพี่หนึ่งมันหน่อยบ่
เดี๋ยวก็บ่
มันหลายคืนโพดเด้เรื่อง
เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเนาะ
อ่ะมื้อแลงพี่น้องไผสิมาก็พามาปูสาด ไก่สิเต็มเหรอไปเบิ่งชื่อก่อนนะมีผู้ใดนี่
ก็ใส่ลายกันดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยถามเต็มเลย
สาดกระปูไว้หลายแล้วนะ
อืม สาดก็เต็ม
แต่ก่อนเต็ม
โอ้
หัวหน้างานก็เผาเร่งลูกน้อง
กันแล้วรถเหยียบ
<laughs> อันนี้รถห้องน้ำแม่นบ่นี่ โอ้ทันสมัยแต่ว่าหากินง่ายเด้นี่รถจังซี่ แล้วสิวนไปทางใดล่ะรถนี่
ถอยหลัง
อ๋อ
เออคือลงไฟ
เตรียมเคลียร์พื้นที่
ถอยหลังก่อน
ตอนนี้ล่ะ
เอาไปลองตั้งสีซะเขาเนี่ย ไปลองเอาไปลองตั้งสีซอยป้าเราแล้วเหรอ เอาลองตั้งสีก็คือเรียกหมดเลย
ป่าใส่ว่าสบายใจมื้อแลง
จอดรถยังก็ จอดรถยังก็ไปจอดแบบนั้นนะ
เนี่ยพี่จองสัตว์
ก็บ่ลองหมู่เขาไว้โอ้ยบักหาเขาแก้ตัวเลย
เออ เออปลาที่มันเป็นเนี่ยออกทั้งหมด
เออหมู่เขาสิจอดนำได้บ่
เออ
ไปทั่วประเทศไทยก็ได้บอกอ่านเต็มก็นั่นแบบนี้แก้ตัวเลย
ปลาดีเนาะ
หมู่เขามาทีหลังก็อยู่เขา
แล้ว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  ปลาใส่แล้วเหรอ ก็พวกพวกไม่หนอเห็นไหม
อืม
มองนี่แล้วมองไอ้นี่นะพวกแล่นแล้วก็สิอิหยังก็ไอ้พวกกระเทยมันสิตีลังกาลงเลยอะนะ
คอหักตาย
<laughs>
เนี่ยแปดเลยคอหักตาย
เทสูงได้
มันว่าถ้ามันตีลังกาลงได้ได้คลิปเรื่อยดิได้คลิปแบบได้เรื่อยดิแบบว่าได้
แม่ก็คือบ่ปิดอันนี้
ยังคือยัง
คลิปเลี้ยวนะ
เออ
คลิปเลี้ยว
ได้เลยนี่เฮ็ดแบบตีลังกาลงมาได้ได้ผลเลยนี่
พูดได้แล้วพูดได้ยายพูดได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลย
อ่ะปูปูปูสาดพี่น้องเอา
ได้เลยยังตีลังกาลงหันได้ ในคอนเทนต์นี่ในคอนเทนต์นึงเลย ตีลังกาลง
<laughs>
ถ่ายลงไปหนึ่ง
เออ
ขณะเขาทายน้องมันยังตอนนั้นยังคนทายกันเป็นบทเรียนกันสามทายน้องคือมันยัง
ให้น้องอย่างน้องอยู่วัดป่านั่นนะ
ปันนี่อะไร
อยู่ใบล่ำนะ
ไม่ลำปันนั้นคนเป็นยังเออด้วยไทยประเทศน่ะเดี๋ยวไทยมุ่งประเทศนะไทยมุ่งประเทศ
บ่
ไทยแบบเชียงเชียงน่ะไทย
โรบอคอปแล้วเป็นหยังนี่ <laughs> อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฉากหนึ่ง เอออลังการงานสร้าง เออรถปลาไส้สี่ล้อ แรงแต่ว่าอ่ะสถานที่ค่ำคืนนี้ บรรจุเต็มนี่คนหัดได้เป็นหมื่นนะครับ อลังการอลังการ โรบอคอปจอ แอล อี ดี สุดยอดแต่ว่า มีขากำลังตั้งของตั้งเครื่อง อ่ะมามาแรงครับพี่น้องครับมวนซื่นกันโฮเซลสถานที่ค่ำคืนนี้ โอ้อลังการ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับ